สายันตะวันรีเรียป้าสาวจีมานั่งขายเหล้าตองอายขี่รถเครื่องขึ้นกองมากินเหล้าตองอีน้องอีนายสาวเอ้ยละใส่เสื้อสายเดียวน้องใส่เตียวขาสั้นก็สีลาย ขาขาวอีน้องก็ตึงบ่อายจูปอใจอายใจบ่ดีใจบ่ดีไออยากให้มีคู่ครองแม่สาวเราตองน้องก็ดูเข้าทีโอ้มวนจะหวานหน้าตาก็ดีถ้าแฟนบ่มีไออยากจะหาไปคลอง มาฮักเมาสาวขายแล้วตองมันยุ่งหน่อยนะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Action Major อีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาเที่ยวที่อำเภอเชียงแสนนะครับ มาเที่ยวที่วัดป่าสักนะครับ ซึ่งเป็นโบราณสถานของอำเภอเชียงแสนนะครับ ซึ่งอำเภอเชียงแสนก็เป็นอำเภอที่มีโบราณสถานเยอะแยะมากมายนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมเลือกวัดป่าสักครับ เพราะว่าวัดป่าสัก มีความกว้างขวางสวยงามนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปเที่ยวโบราณสถานป่าสัก เราไปกราบไหว้เจ้าพ่อประตูป่าสักเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนครับผม หลังจากที่ไปกราบไหว้เจ้าพ่อประตูป่าสัก เพื่อความเป็นสิริมงคลเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะพาทุกท่าน ไปเที่ยวชมโบราณสถานวัดป่าสักที่อยู่เบื้องหน้าเรานี่เองนะครับผม นี่ครับ สวยงามมาก วัดป่าสักโอ้โหนั่นเป็นเจดีย์เนี่ย วัดป่าสักครับนี่ พามาดูนะครับ พามาดูวัดป่าสัก เป็นโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงแสนที่ มีความสวยงามกว้างขวางเนาะ
ใช่ละ
นะครับ เขาให้โบชัวมาอยู่นะฮะ เจ้าหน้าที่บอกให้ระวังต่อ
มีต่อด้วย
เอาเอามือถือน้องมา เอามือถือน้องมาเดี๋ยวไอ้จะอ่านให้ดูว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะเนี่ย เอาแบบโดนสดเลยไม่ต้องนี่ละ ไม่ต้องไปภาคละ
เนี่ย
นะครับเนี่ยเออเจดีย์ที่เห็นเห็นด้านหน้าแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยผมจะอ่านให้ฟังเลยนะครับเนี่ย เขาบอกว่าเป็นเจดีย์ประธานของวัดป่าสักนะครับ ที่เห็นด้านหน้านี่คือ เป็นศิลปะล้านนาที่ได้รับอิทธิพลจากหริภุญชัยนะครับเนี่ย เห็นไหม เขาบอกว่าให้ระวังต่อ อยู่ไหนวะ
เจดีย์ที่สามเป็นต่อดิน เดินไปต้องมาใกล้
บริเวณบริเวณด้านข้างนี่ก็มีแบบเยอะแยะมากมายเลยเนาะ
อืม
อะไรไม่รู้นะครับเนี่ย แต่รู้ว่าตรงหน้านี่แหละคือเจดีย์นะฮะ เดินสามารถเดินไปได้หลายๆที่หลายๆทางนะครับผม นี่เลย
แม่นละ
อ่า ตรงนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปอ่านเนาะ
เดี๋ยวจะมีประวัติอยู่
แต่ที่แน่ๆบรรยากาศ สงบร่มเย็นมากครับเนี่ย
สวย
มีค่าธรรมเนียมคนละสิบบาทนะครับ
ชาวต่างชาติห้าสิบ
ดูสะอาด ชาวต่างชาติห้าสิบนะครับ ดูสะอาดเรียบร้อย มานี่เอามานี่เลยมา เดี๋ยวอ่านให้ฟังเลย นะครับ เดี๋ยวอ่านให้ฟังเลย เนี่ยเข้ามาใกล้ๆค่อยๆเดินมาครับค่อยๆเดินมา โอ้อากาศวันนี้ นะครับ เห็นไหมท่านผู้ชม สูงใหญ่มากเลยเด้อเนี่ยครับ เป็นเจดีย์ที่มีความงดงามมากดูมีมนต์ขลังดีเนาะ นะครับ เขาบอกว่ากลุ่มโบราณสถานของวัดป่าสักครอบคลุมพื้นที่ประมาณสิบหกไร่นะครับ ประกอบด้วยโบราณสถานต่างๆจำนวนยี่สิบสองแห่งเจดีย์ประธานก็คือเจดีย์ทรงปราสาทได้รับอิทธิพลจากศิลปะหริภุญชัยนะครับ เนี่ยที่เห็นตรงหน้านี่แหละโดยโดยรอบมีเจดีย์องค์เล็ก ประดับอยู่ที่มุมทั้งสี่นะครับ มีไหม เจดีย์องค์เล็กประดับอยู่ที่มุมทั้งสี่มีไหม
บน บนบน เหรอ
เออ สถาปัตยกรรมและศิลปะ แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานศิลปะสุโขทัยพุกามและหริภุญชัยเข้าด้วยกันจนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเจดีย์ล้านนานะครับขอว่าอย่างนี้นะประวัติอ่านใน Google เนี่ยแหละ นะครับ เจ้าหน้าที่บอกให้ระวังต่อไม่กล้าเข้าใกล้เลยเว้ยมานะครับมามา ประวัติก็มีอยู่เท่านี้ครับ เขาเขียนมาเท่านี้นะใน Google นะฮะ แต่พามาดูความสวยงามเนาะ นะครับ เดี๋ยวเราเดิน เดินลงได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
เดินเดินลงเดี๋ยวไปดู รอบๆเจดีย์ครับไป เอามา งามเนาะน้องเนาะเห็นในโบชัวเห็นในเน็ตอะเนาะ นะครับ
เหรอ
ตรงบริเวณนี้ก็ มันไม่ได้มีอะไรเนาะเดี๋ยวเราค่อยออกไปดูนะครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวจะไปที่วัดเจดีย์หลวงอีกที่หนึ่งอยู่ โอ้เนี่ยครับสูงมาก ท่านผู้ชมสูงมาก เราเดินจากด้านหน้าเข้ามานะครับเดี๋ยวพาดู เข้าไปด้านในก่อนเฮ้ยต่อว่ะต่อจริง ต่อหรือแมงมุมวะนะ
บอกว่าจะสามเนี่ยดูตัว ทำไปใกล้ก่อนเป็นยัง
โอ้ ถ้าแตกก็วิ่งอะนะครับมีตรงโน้นอีกนะครับ
พาไปดู
อ่า วันนี้เหมือนเดิมคลิปสบายๆครับ อ้าวป้ายไม่มีให้อ่านละ นะครับ เชียงแสนนี่เป็นอำเภอที่มีโบราณสถานเยอะแยะมากมายครับผมโอ้โหมีวัดเจดีย์หลวงอีกที่เนาะตะกี้เราขับรถผ่านเนาะน้องเนาะ
ใช่ละ
โหหลวงกันน่าเลยนะเจดีย์เปิ้ล อันนี้วัดป่าสักครับผมอยากมานานละที่จริงผมอยากมานานละวัดป่าสักเนี่ยไม่มีโอกาสได้มานะครับคือขี้เกียจนะครับไม่ใช่อะไรหรอก นะตรงนั้นมีอีกที่นะฮะนะ
ถ้าเราเป็นประวัติอ่านดิ
ดูต่อให้ดีนะจ๊ะ อันนี้มา มาดูทางฝั่งนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะไปวัดเจดีย์หลวงอีกที่หนึ่งนะครับ ผมขับรถผ่านเมื่อกี้โอ้โหเจดีย์หลวงหลวงสมชื่อเลย ตรงนี้มีอะไรเนี่ย จุดเด่นก็น่าจะเป็นเนี่ยแหละ
นั่นละ
พระเจดีย์เนี่ยแหละนอกเหนือจากนั้นมัน
เป็นอันน้อย
เป็นจุกปุ๊กจิกปิกแล้วเนาะ อย่างเงี้ยแหละครับ
ไม่รู้ชื่อป่ะน่ะ
อันเนี้ยครับตรงนี้เขาเรียกว่า
วิหาร
วิหารวัดป่าสักด้านตะวันตก นะครับเนี่ย เป็นวิหาร ลองเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยไหมหนู มาลองเข้าไปดูใกล้ๆมา เหมือนทุ่งหญ้าสวรรณาเลยเนาะ โอ้ยมีหญ้าจียอบด้วยครับมีหญ้าจียอบด้วย
มีหนามด้วยอ่ะ น่าคือหนาม
เราคลานต่ำลงไปนี่สนุกแน่นอนครับท่าน อันนี้เราเข้ามา เข้ามาลึกสุดแล้วเนาะ เข้ามาลึกสุดแล้วครับ อ่านี่เขาเรียกว่าวิหารนะครับผม เนี่ย สาเหตุที่เรียกว่าวัดป่าสักก็ มีต้นไม้สักเยอะแยะเนี่ยครับนี่ก็ต้นไม้สักเนาะ
ใช่ละ
อ่า ใครชอบแนวโบราณสถานบ้างนะครับ ถ้าชอบแนวโบราณสถานก็ ชมคลิปนี้ก็คงจะถูกใจนะครับผม ที่เห็นอยู่นี้เขาเรียกว่าวิหารนะครับผม นี่เลย เบื้องหน้าเรานี้ก็คือเจดีย์ นั่นเองที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ปาเดลเดาเดินออกไปดูทางฝั่งโน้นอีกทีไอ้สาวน้อย ว่า เขาจะเรียกว่าอะไรปะ เอาเดี๋ยวไปทางนี้ต่อครับไปทางขวามือต่อเราเดินออกมาละ ไปดูไปดูทางโน้นว่าเขาเรียกว่าอะไร นะครับ จุดเด่นก็น่าจะคือนี่แหละครับเจดีย์ ก็มีความสวยงามอยู่ครับ สงบร่มรื่นเนอะ สะอาดเรียบร้อยด้วยครับ เนี่ยครับที่เดินมาเมื่อกี้ วัดป่าสักครับวัดป่าสัก ตรงนี้เมื่อกี้เราเดินขึ้นมาเฉยๆเราไม่ได้อ่าน จริงไหม เพราะมันมีป้ายอยู่มันเออมันไม่มีป้ายอยู่นะครับ เอาเดี๋ยวไปทางนี้อีกทีหนู ตรงนี้หมดแล้วมั้งเนี่ยฮะ
ย้อนไป
เอามานะครับ นี่ก็น่าจะเป็นวิหารแล้วครับเนี่ย จริงไหม เออ เพราะมันไม่ไม่มีป้ายอยู่นะครับ ป้ายมัน เลอะเลือนหมดแล้วนะครับ โอ้ยเนี่ยป่าสักป่าสัก เปิงเป็นว่าวัดป่าสักก็เพราะป่าสักทั้งนั้นเลย สงบร่มเย็นอ่ะ คลิปนี้ดูแบบสบายๆอีกแล้ว <laughs> ตรงนั้นมันเป็นกำแพงเมืองเนาะ เป็นกำแพงเมืองเชียงแสนครับ เหมือนกับประตูท่าแพเชียงใหม่นั่นแหละ เออ
ทางไหนต่อ
เอามาตรงนี้อีกทีมา น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะไฮไลท์สำคัญก็น่าจะเป็น
เป็นปราสาทกับเป็นพระธาตุเนาะ
เจดีย์เป็นเป็นเจดีย์เนี่ยแหละครับ ตรงนี้มีอีก ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะฮะ นี่ตรงนี้มีป้ายอยู่ ก็อ่านให้หมดครับ โบราณสถานหมายเลขเจ็ด เจดีย์โบสถ์ เอาทำไมมาตั้งตรงนี้วะ แล้วอยู่ไหนอะ
เลยค่ะ
เออนะครับ ตรงนี้เป็นกำแพงเมืองนะ ที่เราถ่ายเปิดเรื่องเมื่อกี้นะครับ เอ้า ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วล่ะเดี๋ยวไปต่อที่วัดเจดีย์หลวงดีกว่าเนาะน้องเนาะ ครับผมเดี๋ยวไปต่อที่วัดเจดีย์หลวงดีกว่านะฮะ คลิปก็ไม่ได้ยาวอะไรนะครับเนี่ยกลุ่มโบราณสถานของเชียงแสนจริงมีเยอะเนาะไม่ใช่แค่วัดป่าสักวัดเดียวนะครับ แต่ผมดูวัดป่าสักดูมีความน่าสนใจ นิดนึงนะครับก็เลยมา นี่เรียกว่าอะไรเนี่ยฮะป้ายไม่มีบอกด้วย เอาปะเดี๋ยวไปต่อที่วัดเจดีย์หลวงกันต่อเลยดีกว่านะครับผมโอเคลุย มาโผล่หัวที่วัดเจดีย์หลวงกันต่อนะฮะ เจดีย์หลวงสมชื่อเลยโคตรหลวงเลย <laughs> มาสาวน้อยมา เออ
ก็หลวงเลย
ก็อยู่ไม่ไกลจากวัดป่าสักเมื่อกี้นะครับ โอ้ตรงหน้านี่มีพระเครื่องด้วยนะ
อืมขายพระเครื่อง
เนาะ เออเดี๋ยวเราก็มาดูมา นี่นี่เจดีย์หลวง
หลวง
โอ้
หลวงสมชื่อ
หลวงสมชื่อเลยครับเนี่ย
โอ้
อยู่ไม่ไกลจากวัดป่าสักนะครับ โอ้โห
อ๋อ
ป้าโถ นี่คือเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไป อ่านก่อนเนาะคำไหว้พระเจดีย์กันเนาะ เนี่ยครับ ทีแรกว่าจะไม่มาแล้วนะ ดูในโบชัวน่าสนใจดีอะ อ่ะตรงนั้นน่าจะเป็นวิหารเนาะน้องเนาะ
ไปละ
โอ้มีช่องเจ็ดมา โลโก้ช่องเจ็ดด้วยแสดงว่ามีลองช่องเจ็ดมาถ่ายทำด้วยเนี่ย
ไปละ
เออนี่ครับ
อ๋อ
ประวัติของเปิ้ลเนาะ
อืม
เออ เอาเอาไปหยุดเอาไปหยุดภาพอ่านกันเองนะครับเนี่ย
ฐานสูงแปดเหลี่ยมว่ะ
เนี่ยหลวงไม่หลวงท่านดู
เออนี่เหรอ
เนี่ย
สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดจึงได้ร่วมสมทบทุน้
โอ เนี่ยครับ
แม่นละ
หลวงสุดยอดเลย วดโท วดโทมาน้องมา เอาเข้ามาเข้ามา มันเข้าได้ทุกที่แล้วเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็น วิหารอุ้ยดูเก่าแก่ดีดูดูมีมนต์ขลังดีครับเนี่ย คำไหว้พระเจดีย์นะครับนี่ อยู่ตรงนี้แล้วแพนขึ้นไปเหรอหลวงไม่หลวงนะครับเนี่ยหลวงไม่หลวงท่านดูเอาเอง <laughs> สุดลูกหูลูกตาเลยท่าน เออออกจากวัดป่าสักมาก็มาดูวัดเจดีย์หลวงอีกที่หนึ่งนะครับ โอ้ยเชียงแสนนี่โบราณสถานเยอะแยะมากมายเอามาเดินมาทางนี้ วิหารเปิ้นก็งามดีนะครับเนี่ยดูเก่าแก่ ดูเก่าแก่ดีเนาะน้องเนาะ
เดินรอบก่อนอ่ะเดินรอบก่อน
เอาเดินมาทางนี้ก่อนมา อยู่ติดถนนใหญ่เนี่ยแหละ
ใช่แล้ว
เมื่อกี้มีพระเครื่องให้เช่าด้วยนะครับ แต่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่พระเครื่อง โอ้ อุ้ยงามเสาเป็นเป็นไม้หรือเป็นปูนเนี่ย นี่มืดมืด <laughs> ไปดูด้านหน้าขึ้นมาดีกว่ามา ตรงนี้ก็มีอีก ทรงหลังคาเพิ่นงามขนาดเลยเนาะ
นะ
นี่ อืม โอ้นี่ จะเข้าไปในโบสถ์อ่ะ ดูทรงหลังคางามขนาดเลย
ไม่อยากเข้าแล้ว แต่ว่า
โอ้ด้านในโบสถ์มีผ้าอะไรเนี่ยลองไปดูดิ โอ้นี่มันมีพระประธานนี่ล่ะ นี่ พระประธานเป็นอยู่ด้านในนู่น อืม
งามขนาด
งามเนาะ โอเคเรานอนเดินอยู่ด้านนอกดีกว่าปะ
เดินชม รอบนอก
เดินชมรอบนอกดีกว่า
รอบนอกก็มีเยอะแยะ
โอ้นี่ในเป็นเจดีย์เล็กเจดีย์น้อยอะเนาะ
ไปละ
ดูมีมนต์ขลังดีเนาะ เออเจดีย์ดูเยอะกว่าวัดป่าสักเนาะ มันมีหลายๆที่อยู่ครับวัดธาตุเขียวก็มีนะ เชียงแสนนี่โอ้โหเจ้าแห่งโบราณสถานเลย เยอะมาก ตรงนั้นอีก ตรงนั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับนะ ดูอ่ะ
เอาไปดูเลย
ไปดูหน่อยนะ เออน่าจะเป็นวิหารเก่าหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละครับ เนาะ นี่แหละอยู่ ด้านข้างของ
โอ้
โบสถ์เนี่ยแหละครับ เจดีย์หลวงโอ้ นี่ครับเจดีย์หลวง หลวงของจริงเลย อืม สุดยอดสุดยอดมามาดูนี่มา วันนี้พาเที่ยวโบราณสถานนะครับ ของเชียงแสน มีกระรอกด้วย เออครับผม ครับและทั้งหมดนี้ก็คือคลิปพาเที่ยวโบราณสถานของอำเภอเชียงแสนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวัดป่าสักและวัดเจดีย์หลวงนะครับผมหวังว่าทุกท่านคงชอบนะครับผมสำหรับคลิปโบราณสถานเชียงแสนก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ